สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบปะพ่อแม่พี่น้องชาวตาก วันนี้วันพุธที่สองมิถุนายนนะครับ เมื่อวานนี้วันอังคาร เป็นวันที่คณะรัฐมนตรีนะครับ ได้มีการประชุมกัน โดยมีเรื่องสำคัญนะครับที่คณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ได้มีมติ อนุมัติเรื่องของมาตรการเยียวยานะครับ ผู้ ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละครับในภาพรวมของทั้งประเทศเลยนะครับ โดยมีมาตรการต่างๆที่สำคัญสำคัญครับ ได้แก่ โครงการที่หนึ่งครับเป็นโครงการคนละครึ่งนะครับเฟสสาม โครงการคนละครึ่งนี้เนี่ยก็หมายความว่า ก็รับสมัคร ผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับผู้เข้าร่วมโครงการก็จะได้วงเงินที่จะเป็นอยู่ในวงเงินใน แอปพลิเคชันนะครับ คนละ สามพัน บาท โดยแบ่งจ่ายออกเป็น สองงวดนะครับงวดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็ ในวงเงินนี้ก็นำไปใช้จ่ายซื้อข้าวซื้อของ ในร้านค้าต่างๆที่ร่วมโครงการ ซึ่ง ก็จ่ายในราคาครึ่งเดียวนะครับเช่นถ้าสินค้านั้นราคาหนึ่งร้อยบาท เวลาใช้แอปกระเป๋าตังซื้อเนี่ยนะครับก็ซื้อในราคาเพียงห้าสิบบาท ส่วนอีกห้าสิบบาทนั้นเนี่ย ผู้ขายนะครับก็จะได้เงินห้าสิบบาทจากทาง ภาครัฐจ่ายให้สมทบนะครับก็เรียกว่าคนละครึ่งรัฐจ่ายครึ่งหนึ่งผู้ซื้อหรือผู้บริโภคจ่ายครึ่งหนึ่ง ผู้ขายนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้เต็มร้อยเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นโครงการคนละครึ่งเฟสสามที่ จะเพิ่มการรับสมัคร คนจำนวนให้ได้ถึงสามสิบกว่าล้านคนนะครับซึ่งจะทำให้การใช้จ่ายหมุนเวียนเศรษฐกิจ ในการขายค้าขายต่างๆเนี่ยจะได้หมุนเศรษฐกิจได้นะครับ โครงการที่สองก็จะเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับที่จะเพิ่มให้เดือนละ สองร้อยบาทเป็นเวลาอีกต่อไปอีกหกเดือนครับ อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นสวัสดิการของผู้มีรายได้น้อยนะครับที่มีบัตรถือบัตรอันนี้อยู่นะครับก็จะได้เพิ่มต่อไปอีกสองร้อยบาทต่อไปอีกหกเดือนครับ อีกโครงการหนึ่งก็จะเป็นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับเป็นโครงการใหม่ ซึ่งเป็นการนำเอา แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยมา ลดราคานะครับ เป็นราคาส่วนลดให้กับคนที่ซื้อข้าวซื้อของในร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้อันนี้ก็จะเป็นอีกโครงการหนึ่งที่เป็นโครงการใหม่ ส่วนโครงการสองแรกอันนั้นเนี่ย คนละครึ่งกับบัตรสวัสดิการเนี่ยถือว่าเป็นโครงการต่อเนื่องนะครับ แล้วอีกข้อมูลหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนให้กับอสม.เพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อปลุกขวัญนักรบชุดสีเทานะครับซึ่งเป็นพี่น้องอสม.ของเรานี่แหละครับที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณหมอคุณพยาบาล ในทุก เรื่องเลยนะครับตั้งแต่สอบสวนโรคการป้องกันโรคการคัดกรองคนต่างๆในพื้นที่ทั้งหมด พี่น้องอสม.นักรบชุดเทาเนี่ยแหละครับที่เป็นกำลังสำคัญแล้วก็ถือว่า ใน การทำงานที่ผ่านมาก็เป็นที่ ยอมรับของทางทุกฝ่ายนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ เชิดชู เกียรติคุณนะครับว่านักรบชุดสีเทานี้เป็นกลไกสำคัญที่ทำให้การ ป้องกันหรือแก้ไขปัญหาเรื่องโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจนกระทั่งเราสามารถผ่านวิกฤตมาได้ ทั้ง สองสาม ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ในครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ นักรบสีเทาชุดสีเทาเนี่ยก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญเคียงคู่กับคุณหมอคุณพยาบาลอยู่นะครับค่าตอบแทนที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติในเมื่อวานนี้นะครับก็ เป็นการจ่ายค่าตอบแทนต่อเนื่องไปอีกสามเดือนนะครับก็ เพิ่มเติมให้ ต่อเนื่องออกไปนะครับอันนี้ก็เป็นมติครม.ที่เกี่ยวข้องกับการเยียวยา ที่จะเข้ามาช่วยเหลือพี่น้อง คนไทยทุกคนเลยนะครับที่ทางรัฐบาลมองเห็นถึงความยากลำบากในช่วงนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราทุกคนก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือในการฝ่าวิกฤตให้ได้เร็วที่สุดนะครับไม่งั้น การช่วยเหลือหรือการทำให้เศรษฐกิจมันหมุนเนี่ยมันก็จะติดติดขัดขัดนี่แหละครับเพราะว่าเรื่องของโรคระบาดมันยังไม่สามารถป้องกันได้นะครับดังนั้น เรื่องของมาตรการต่างๆก็ พ่อแม่พี่น้องก็คงต้อง ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งกันต่อไปนะครับ ในส่วนของสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า นะครับใน เรื่องของตัวเลขทั้งหมดนะครับ วันนี้ ประเทศอินเดีย ก็เป็นสัญญาณดีขึ้นตามลำดับครับอย่างที่กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า อินเดียเมื่อวานนี้มีผู้ติดเชื้อลดลงอยู่ในระดับ หนึ่งแสน ต้นๆนะครับเดิมสี่ สามแสน สี่แสนยังอย่างต่อเนื่องมานะครับ แล้วก็ลดลงมาตามลำดับช่วงในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ เหลือเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน คนนะครับติดเชื้อ ในเมื่อวานนี้วันเดียว แต่ก็ถือว่าหลักแสนอยู่นะครับก็ยังเยอะอยู่ ส่วนผู้เสียชีวิตก็ลดลงเช่นเดียวกันครับ จากเดิม สามพัน สี่พัน คนเนี่ย เมื่อวานนี้ลดลงเหลือ สองพัน ประมาณ สองพันแปดร้อย คนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของประเทศอินเดีย ก็ยังเห็นแสงสว่างอยู่บ้างครับว่า ทั้งจำนวนผู้ป่วยและก็จำนวนผู้เสียชีวิตเริ่มมีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับ อันนี้ประเทศอินเดีย ซึ่งถ้ากลับไปดูที่ประเทศอินเดียเนี่ย เรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยเขาค่อนข้างฉีดได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าประชากรเขามีมากนะครับ มันก็เลย อัตราหรือว่าเปอร์เซ็นต์ของการฉีดเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอที่จะ ครอบคลุม ประชากรทั้งหมดนะครับ ในส่วนของประเทศไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ประเทศไทยเมื่อวานนี้ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย สองพันสองร้อยสามสิบ คนครับ ซึ่งใน สองพันสามร้อยสามสิบ คนนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต สามสิบแปด คนครับ เมื่อวานนี้เป็นตัวเลขเมื่อวานนะครับ โดย ใน สองพันสองร้อยสามสิบ คนนั้นเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อในเรือนจำ เจ็ดสิบเจ็ด คนครับ ก็ลดลงมาเยอะครับ เมื่อเมื่อวันซืนนั้นเนี่ย พันกว่าคนนะครับ เกือบ สองพัน วันนี้ลดลงเหลือ เจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับ ก็ถือว่า น่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีในเรือนจำนะครับ ในการควบคุมโรคนะครับ ส่วนจังหวัดต่างๆครับ กรุงเทพเมื่อวานนี้ก็ เหลือ แปดร้อย กว่าคนนะครับ ก็ถือว่ายังทรงๆอยู่นะครับ ในระดับกรุงเทพ แล้วก็จังหวัดที่ ยังคงมีการระบาดก็สมุทรปราการก็ยัง สองร้อย กว่าคนนะครับ นนทบุรีก็ร้อยกว่าคน เพชรบุรีก็ยัง หนึ่งร้อยหกสิบหก คนครับ เมื่อวานนี้เพชรบุรี ส่วนจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อ จำนวนมากขึ้นมาเมื่อวานนี้ก็คือจังหวัดตรังครับ มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คนนะครับ ถือว่าเป็น จังหวัดที่มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นมา สูงขึ้นมาเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนจังหวัดตากของเราครับพ่อแม่พี่น้องครับ จังหวัดตากเมื่อวานมีผู้ติดเชื้อ ตามรายงานเพียงหนึ่งคนครับ เมื่อวานนี้ก็ ยังคงเป็น เพศหญิงนะครับ เป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งอยู่ที่บ้านผาพึ่งเนี่ยแหละครับ เป็นผู้สัมผัสแล้วก็ อยู่ในการกักตัว แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อนะครับ ก็พบว่า มีการติดเชื้อ เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนครับ ก็เป็นผู้ที่อยู่ในบ้านผาพึ่งในคลัสเตอร์ หรือในกลุ่มเดิมของจังหวัดตากนี่แหละครับ ในการตรวจเชื้อที่บ้านผาพึ่งอย่างที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานเมื่อวันก่อนนะครับว่า การตรวจเชื้อเชิงรุกในรอบที่สองนะครับเราจะทำการตรวจเชื้อทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับประชากรทั้งหมด สองพัน กว่าคนเนี่ย หลังจากตรวจเชื้อรอบแรกไปแล้วนะครับแล้วก็นำผู้ที่ สัมผัสแล้วก็มีผู้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าโรงพยาบาลทั้งโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลชุมชนนะครับ แล้วก็ในส่วนของผู้สัมผัสก็กักตัวนะครับแล้วก็ตรวจเชื้อซ้ำ ในประชาชนทั่วไปก็มีการล็อกดาวน์ให้อยู่กับบ้านนะครับแล้วก็ห้ามออกไปนอกหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ใน เ เมื่อเวลากักตัว สิบสี่ วันตอนนี้ก็เข้า เป็นวันที่ สิบห้า สิบหก แล้วนะครับเพราะว่ามีการล็อกดาวน์หมู่บ้านอีก อีกเจ็ดวันนะครับเพิ่มเติม ซึ่ง ในรอบที่สองก็จะมีการตรวจเชื้อใหม่ทั้งหมดเลยนะครับทั้ง สองพัน คนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ ตรวจให้แน่ใจจริงๆเพราะในคลัสเตอร์นี้ถือเป็นคลัสเตอร์เป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดที่เกิดการติดเชื้อขึ้นในจังหวัดตาก ดังนั้นเนี่ยเพื่อความมั่นใจครับเพราะว่าพี่น้องชาวม้งที่อยู่ที่หมู่บ้านนี้เนี่ยก็ มีการ อยู่ครอบครัวหนึ่งหลายคนครับมีความเสี่ยงถ้ามีการติดเชื้อ ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยก็จะทำให้เกิดการระบาดในรอบสองได้นะครับอันนี้ก็ได้วิเคราะห์กันแล้วแล้วก็ มีการล็อกดาวน์ต่อไปอีก เพื่อที่จะตรวจเชื้อเชิงรุกให้มั่นใจจริงๆครับถึงจะคลายล็อกดาวน์กันได้นะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของบ้านผาพึ่งครับ ในส่วนของหมู่บ้านล็อกดาวน์อีกหมู่บ้านหนึ่งคือบ้านวาเล่เหนือนะครับซึ่งก็สถานการณ์ถือว่านิ่งแล้วนะครับ ผู้ตรวจสอบ ตรวจเชื้อหาเชื้อผู้สัมผัสอะไรต่างๆก็ ไม่พบเชื้อแล้วนะครับก็อยู่ระหว่างการรอให้ครบ จำนวน สิบสี่ วันที่เราขอให้มีการห้ามเคลื่อนที่ออกจากหมู่บ้านนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ของ จังหวัดตากของเรานะครับ ในส่วนของเรื่องวัคซีนครับพ่อแม่น้องครับสักนิดหนึ่งเรื่องวัคซีนเนี่ยถือว่าขณะนี้ก็ยืนยันแน่นอนครับเจ็ดมิถุนายนเนี่ยเป็นวันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมายืนยันหนักแน่นนะครับว่าเจ็ดมิถุนายนเนี่ย มีวัคซีนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าจำนวนนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวดูจำนวนอีกครั้งหนึ่งแต่ก็จะแจกจ่ายไปในทุกจังหวัดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นการทยอยส่งวัคซีนให้กับแต่ละจังหวัดนะครับเพื่อไปฉีดให้กับบุคคลที่ลงทะเบียนนะครับ ผมผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องโดยย่ออย่างนี้นะครับว่า ตามที่ได้พ่อพี่น้องอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่ป่วยเจ็ดโรคที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะทางทางระบบหมอพร้อมก็ดีไม่ว่าจะผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน รพสตอะไรก็ดีเนี่ยนะครับทั้งหมดรายชื่อทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ถือว่าท่านได้ลงทะเบียนไว้แล้ว ซึ่งจังหวัดตากของเราก็จะมีผู้ที่ลงทะเบียนแล้วเนี่ยประมาณตัวเลขนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน คนครับที่อยู่ในทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใน ห้าหมื่นแปดพัน คนนี้เนี่ย ก็มีการจัดลำดับนะครับตามวันที่ท่านลงทะเบียนนะครับท่านลงทะเบียนวันไหนก็ถูกจัดลำดับไว้อยู่ก่อนวันต่อมาก็อยู่ถัดมานะครับวันหลังก็อยู่หลังอันนี้ก็จะเป็นลำดับของการลงทะเบียน เมื่อมีวัคซีนมาไม่ว่าจะมามากหรือมาน้อยเนี่ยนะครับ ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโรงพยาบาลร่วมกับทาง อำเภอนะครับที่องค์การปกครองอำเภอแต่ละอำเภอ ก็จะแยกดำเนินการเลยนะครับอำเภอใดก็อำเภอนั้นเลยนะครับ เอ่อเขาเมื่อได้รับรับรับวัคซีนมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยจังหวัดจะจัดสรรไปให้แต่ละอำเภอทุกอำเภอนะครับแต่ว่ามากน้อยก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่ลงทะเบียนนะครับ ถ้าวัคซีนได้มาน้อยในล็อตแรกๆนี่แหละครับเอ่อก็ทางแต่ละอำเภอเขาก็จะ แจ้งไปยังผู้ที่ลงทะเบียนลำดับแรกๆมาก่อนนะครับใครลงทะเบียนแรกๆมาก่อนก็ จะถูกแจ้งให้มาเตรียมตัวการฉีดเริ่มต้นในวันที่เจ็ดมิถุนาครับ แล้วก็ถ้าวัคซีนทยอยมาหรือแม้กระทั่งวัคซีนขาดช่วงอย่างไรก็ตามเนี่ย คิวก็จะเป็นไปตามนี้แหละครับ เป็นไปตามลำดับการลงทะเบียนจะไม่มีการแซงคิวเด็ดขาดนะครับ แต่ว่าใน ในวันที่ที่ระบุไว้ว่าจะฉีดวันนั้นวันนี้อาจจะเคลื่อนได้ครับเพราะว่า จำนวนวัคซีนที่มาก็ขึ้นอยู่กับทางส่วนกลางจะส่งมาแต่ละล็อตเมื่อไหร่ แต่ละล็อตมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็สั้นๆเพื่อที่จะให้เห็นโดยย่อครับเป็นไปตามลำดับที่ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องได้ลงทะเบียนเอาไว้แค่นั้นแหละครับแล้วก็จะทยอยเรียกตามวัคซีนที่ได้ ได้มาร้อยเข็ม ก็จะเรียกร้อยคนนะครับได้มาสองร้อยก็จะเรียกสองร้อยคนตามลำดับที่ลงทะเบียนนะครับเอาง่ายๆอย่างนี้ละกันนะครับนี่คือเรื่องวัคซีนก็เตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับทั้งเรื่องสถานที่ฉีด ในวันน่าจะวัน ไม่เกินวันศุกร์นี้นะครับจะมีการ แจ้งไปยังผู้ที่จะได้รับการฉีดนะครับในเสาร์อาทิตย์นี้แหละครับเพราะว่าวันที่เจ็ดมิถุนาก็คือวันจันทร์ ก็จะได้เริ่มฉีดกันนะครับจะมีการแจ้งล่วงหน้าประสานไปยังท้องถิ่นท้องที่นะครับเพื่อให้ เตรียมการ เชิญแจ้งแล้วก็ให้เข้ามารับวัคซีนในสถานที่ที่กำหนดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นที่โรงพยาบาลประจำอำเภอนั้นๆนะครับที่จะเป็นจุดฉีดหลักก่อนในช่วงแรกๆแต่ถ้าวัคซีนมาเยอะจะขยายจุดฉีดครับเพื่อให้ เร็วแล้วก็ทันต่อความต้องการทันต่อ จำนวนที่มีการลงทะเบียนเอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของวัคซีนซึ่งต้องซักซ้อมกันอีกแล้วเดี๋ยวผมจะได้นำเอารายละเอียดต่างๆมากราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ทุกๆวันนะครับในเรื่องของเรื่องวัคซีนจะได้มีความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ วันนี้ หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพ่อแม่น้องครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ